เรื่องหนึ่งเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้ผมเห็นข่าวผมก็ ชื่นชมนะ
ค่ะ
ชื่นชมทั้ง กระทรวงพมด้วย
ค่ะ
แล้วก็ชื่นชมครั้งคนที่กระทรวงพมเนี่ยเขาไป ติดต่อไปมอบรางวัลอะไรให้นะชื่อคนเนี้ยเขาดังมาใน
โอ้ใช่ค่ะ
YouTube
เขาดังเขาดังค่ะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ เป็นหญิงไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศส
อืม ครับ
ไปอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะดิฉันเนี่ย เป็นแฟนเพจ
อืม
เพราะว่าเธอน่ารักมากค่ะ เธออยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย เธอจะไปขายของ
ฮะ
ของที่เธอขายเนี่ยก็จะเป็นของทุชุบแป้งทอดอะค่ะ
อ๋อพวกผักเผือกอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ปอเปี๊ยะทอดผักทอด บวบทอด
โอ้บวบนี่เพิ่งรู้ว่าบวบมาทอดได้ด้วยนะ
อ่าแล้วฮะแล้วก็มีของทอดๆ แล้วปรากฏว่า มันขายดีมาก
ฮะ
แล้วก็จะมีลูกค้าประจำเนี่ยนะคะ เดินมาซื้อทักทาย แล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณพี่ไหมไทยเนี่ย เวลาลูกค้าซื้อเสร็จ เธอจะยกมือไหว้แล้วบอกขอบคุณค่ะ ทุกครั้งเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในช่วงวาระสำคัญพิเศษเนี่ยก็จะมีชุดไทยนะ
ฮะ
คุณพี่เขาก็จะ สั่งตัดชุดไทยจากเมืองไทยเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ชุดไทยเนี่ยนะคะ
อืม
ไปขายของที่ตลาดที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณปรเมศบอกที่ต้องชื่นชมพม.เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางคุณจุติไกรฤกษ์นะคะ เมื่อวันเมื่อวันเมื่อวันก่อนนะคะ คุณจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.เนี่ยนะคะ บอกว่าจากการติดตามคลิปวิดีโอของคุณพี่ไหมไทยเนี่ยนะคะ ทั้งมารยาทไทยการไหว้ขอบคุณการแต่งชุดไทยกับลูกค้าที่มาอุดหนุนเนี่ยก็ถือว่านี่เป็นการเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบไทยๆเหมือนกันนะคะ เป็นการแสดงความกตัญญูแบบไทยๆในครอบครัว ชาวฝรั่งเศสของคุณพี่พิสมัยแองเจลินีหรือว่าพี่ยายไหมนะคะ สาวไทยจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เจ้าของ Facebook แล้วก็ YouTube ไหมไทยในฝรั่งเศสนะคะทำช่องนี้มา สอง ปี ตอนนี้มีคนติดตามกว่า เก้าแสน คนนะคะ คุณจุติก็บอกว่าทางกระทรวงพม.ก็เลยขอแต่งตั้งคุณพี่ยายไหมเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าอพม.กิตติมศักดิ์นะคะ
โอ้ครับ
และก็เป็นตัวแทนกระทรวงพม.ในต่างประเทศนะคะ เรียกว่าเป็นทูตพม.ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ เพื่อเป็นผู้ประสานความช่วยเหลือกระทรวงพม.โดยตรงกับคนไทยในต่างประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปของคุณพี่ ยายไหมนะคะ ว่าตอนที่เธอขายของเนี่ย
ฮะ
เธอเป็นยังไงบ้างค่ะ น่ารักขนาดไหนค่ะ
Merci.
Merci.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ
Allez, au revoir.
Merci au revoir.
C'est la fête.
C'est pas la fête. C'est la fête du domaine, de la fête.
Ah, pour le premier mai.
Oui, premier mai.
Et c'est pas en Thaïlande, ça.
Oui, si, si, la Thaïlande, il y a premier mai.
Aussi.
Personne qui travaille.
Ah, très bien. Des nouilles, s'il vous plaît. Et merci.
Merci ขอบคุณค่ะ
Oui.
Tu veux prendre quelque chose ou c'est pas la peine?
Oui, alors peut-être euh, une petite barquette comme ça dans, dans la main.
Euh, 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 le,
Voilà, parfait. Allez, à la une, deux, trois. Ouais, avec le flash. Une, deux, voilà, une, deux.
จะทานขนมจีนแบบนี้ใช่ไหมคะแบบเราใส่ถาดนะคะเวลาจะรับประทานเราค่อยหยิบใส่จานแล้วก็ตักน้ำยาขนมจีนร้อนๆราดใช่ไหมคะปกติเราจะทานอย่างนั้นทีนี้เนี่ย ย่าก็เลยคิดว่ามันไม่ร้อนเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะคะเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะนำเส้นไปลวกก่อนรับประทานใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้นะคะยายไหมคิดว่าจะนำเส้นขนมจีนไปลวกให้ย่าก่อนค่ะจะได้ร้อนๆนะคะย่าก็จะได้ชอบแล้วก็ทานได้เยอะๆค่ะ ส่วนจานนี้เป็นของยายไหมเองค่ะ ไปรับประทานด้วยกันนะคะ
ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่ครอบครัวสามีเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศส
ครับ ฮะ
เธอก็จะทำอาหารไทย
อืม
แล้วก็ครอบครัวก็นั่งรับประทานกันแบบอร่อยอร่อยมากคุณบรเมศ
เออ ฮะ
อันนี้มันคือการมันคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะ
นะคะแล้วก็ขนมจีนเมื่อกี้เนี่ยนะคะคุณพี่ก็บอกว่าเอ่อ คือคุณพี่ใหญ่ไหมก็บอกว่าตนได้รับเกียรติมาร่วมงานกับกระทรวงพมนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนแล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งจากท่านรัฐมนตรีพมให้ทำผัดไทยไปแจกจ่ายคนในตลาดด้วยนะคะเพื่อเฉลิมฉลองวันแม่แห่งชาติในวันที่ สิบสอง สิงหาคม แล้วก็เทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะคะแล้วก็เธอยังได้รับประกาศนียบัตรอพมและของฝากเป็นเครื่องแกงไทยหลายชนิดทีเดียวค่ะและเธอก็เอาของฝากเนี้ยเอาไปฝากครอบครัว
ฮะ
นะคะที่เป็นคนฝรั่งเศสที่บ้าน
คือคือเมื่อเช้าเนี้ยในระหว่างเตรียมตัวเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็อ่านข้อมูลที่คุณนันทิยาอ่านนั่นแหละ
ค่ะ
ก็สงสัยเอ๊ะ ในข่าวนี่เขาบอกว่า ได้รับฝากเครื่องแกงใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องแกงไทยหลายชนิดนำกลับบ้านไปฝากบักเถิงสามีเราก็เอ๊ะคุณคุณ ยายไหมเนี่ยหรือคุณพี่พี่พิสมัยเนี่ยนะท่านก็อยู่ฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วจะต้องเอาเอาเอาไอ้เครื่องแกงเนี่ยกลับมาฝากบักเถิงที่อยู่ที่อีสานหรือหรือยังไงตกลงเป็นยังไงอะไรยังไงคุณอธิยา
ค่ะ ก็สามีละค่ะสาม
อ๋อสามีอยู่ที่ฝรั่งเศสอ่าเป็นคนฝรั่งเศสแต่เธอเรียกว่า
ี สามีเป็นคนฝรั่งเศส อ่า เรียกว่าบักเถิง
อ๋อนี่
แล้วก็ลูกก็เรียกว่าอีลา
เออเรียกแบบพื้นบ้านอีสานเลย
อีลาวัยเก้าขวบนะคะ เนี่ยแล้วก็ไปถ่ายภาพร่วมกันที่หอไอเฟลด้วยสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสนะคะ
ครับ
นี่ โอ้โห ชื่นใจนะ
ชื่นใจชื่นใจ
เออเวลาเห็นแล้วก็ชื่นใจ
คือไปอยู่ต่างแดนก็
ค่ะ
ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองนะโดยที่ คุณยายไหมนี่ก็อาจจะไม่ได้คิดว่ามันยิ่งใหญ่อะไรหรอกแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลย
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับแค่ แค่คนมาซื้อของแล้วก็เห็นการแต่งกายในโอกาสพิเศษหรือแต่สิ่งที่ทำประจำคือการยกมือไหว้ขอบคุณการโอภาปราศัยที่แบบเป็นแสดงถึงบุคลิกลักษณะที่
ค่ะ ค่ะ แบบไทยๆเนาะอ๋อค่ะ
งดงามของคนไทยเนี่ยนะครับนี่แหละที่คุณยาบอกนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้ก็กระทรวงพมนี่คือบอกก็ต้องชมก็คือว่ากระทรวงพมก็เห็นตรงจุดนี้ นะครับท่านรัฐมนตรีจุติก็เลยเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับไปมอบที่เห็นนี่แหละฮะคือคืออพมเนี่ยกระทรวงพมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาจะมีอาสาสมัคร
อยู่ตามพื้นที่ต่างๆใช่ไหมคะ
อ่าชื่อว่าอพม
อ๋อ
นะครับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือเดี๋ยวนี้หลายๆกระทรวงเนี่ยเขาจะมีมีอาสาสมัครภาคประชาชนมาช่วยงาน
อื
นะอย่างอย่างกระทรวงสาธารณสุขมีอสม
ม ค่ะ
กระทรวงพมมีอพมอ
อพม
พม กระทรวงทรัพยากรก็จะมีเนี่ยอาสาสมัครที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ก็ไปให้เป็นกิตติมศักดิ์เลยเป็นตลอดชีพเลย
ค่ะ แต่ดิฉันน่ะอยากจะชิมบวบทอดมากเลยอะ เมืองไทยนี่
ผมผมเพิ่งเคยได้ยินนะ
มีไหม มีไหมมีบวบทอดไหม
นะ ครับยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีช่วยแนะนำด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองไปทำดูนะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณจุติไกรฤกษ์กันหน่อยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมนะครับที่ได้ไป
ค่ะ
มอบของมอบเกียรติยศเกียรติบัตรอะไรให้กับคุณพี่ หมายใหญ่ใหม่นะครับไปฟังกันครับ
ท่านนายกอะ อยากให้ คนไทย ที่อยู่ในต่างประเทศ
ค่ะ
แสดงพลังของมหาอำนาจทางวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ไหว้สวย
ค่ะ
เรียบร้อยสุภาพอ่อนหวาน ทั้งการแสดงศิลปะแล้วก็อาหารไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คุณเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนก็มีส่วนที่จะสร้างความ ยิ่งใหญ่ ของประเทศไทยมีอยู่แล้วให้คนต่างชาติได้เห็น
ค่ะ
นะฮะแต่เราจะส่งมาให้ที่กางเกงมวยไทยก็คือส่วนหนึ่งของพลังของ
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมไทย
ค่ะ เราได้ อย่างความรู้สึกความรู้สึกนะคะที่ที่ที่ได้แสดงออกความเป็นไทยให้ให้ฝรั่งดูฝรั่งเห็น
อ่าอ่าอ่า
คือ ยิ่งยิ่งเราเห็นเขาเขาไหว้เหมือนกับเรา
อ่า
เขาไหว้แต่ก่อนเขาไม่เคยทำลูกค้าวันนี้ไหว้ทุกวันนี้ไหว้สวยกว่า
ไม่เคยทำอ่า
<laughs> ตัวเราอีกไหว้แบบมีมีก้มอย่างนี้แล้วก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็เริ่มศึกษาพูดภาษาไทย
เออ เออ
แล้วก็คือเราเรารู้สึกว่าเราภูมิใจค่ะทุกวันนี้ก็คุยภาษาไทยกับลูกค้าค่ะบางลูกค้าบางท่านก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าเขาก็เขาก็พอพอเขาได้ยินเขาก็ดีใจ แล้วก็พยายามพูดตามเรานี่ค่ะก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าดีมากๆค่ะ
พฤติกรรมของนักสู้ชีวิตนะครับในยามที่ วิกฤตซ้อนวิกฤตมากมายแต่ก็ไม่เคยท้อถอยและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลกเป็นอย่างดีนะครับคุณไหมก็เป็นชาวขอนแก่นเป็นคนไทยที่ไปอยู่ในฝรั่งเศสแต่ไม่อยู่เฉยๆไม่งอมืองอเท้าแล้วก็สิ่งที่คุณไหมทำเนี่ยก็ได้สร้างนะครับสร้างความรู้สึกดีๆให้กับ คนประเทศฝรั่งเศสว่าคนไทยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพอ่อนหวานแล้วก็ทำอาหารไทยอร่อย ประกอบอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิต ปรับตัวสู้เสมอ ก็ขอบคุณและหวังว่าคุณไหมที่อาสามาเป็นตัวแทนของกระทรวงพมที่จะช่วยดูแลประสานคนไทย กับกระทรวงต่างประเทศอีกเยอะก็ทราบว่ามีคนไทยมาทำอาชีพทั้ง ร้านอาหารแล้วก็นวดนวดแพทย์แผนไทยอีกก็เชื่อว่าถ้าใครประสบปัญหา ปัจจุบันทันด่วน คุณไหมและกลุ่มคณะคนไทยก็จะสามารถช่วยประสานงาน กับกระทรวงการต่างประเทศกับสถานทูตซึ่งอยู่ที่กรุงปารีสแห่งเดียว ก็คนไทยก็จะเบาใจว่า ไปไกลขนาดไหนก็มีศูนย์ช่วยเหลือคนไทยอยู่ นะครับ
ก็ยังมีพี่น้องชาวไทยที่คอยให้ความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อนใจ
ค่ะเพื่อนใจ
ครับ
อ่าอันนี้ต้องชมเลยนะกระทรวงพมเนี่ยคือนี่เหมือนกับเป็นการสร้างเครือข่าย
ใช่ค่ะ
ในต่างแดนเพราะคนไทยเราเนี่ยก็ไปอยู่ในหลายๆประเทศแหละบางทีมันก็
แล้วฝรั่งเศสคนไทยเยอะค่ะ
สบายบ้างลำบากบ้างคือตกระกำลำบากอย่างไรถ้ามีคนช่วยอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ช่วยอะไรไม่ให้ส่งข่าวให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าโอเคมีพี่น้องประชาชนคนไทยเราอยู่ตรงนี้นะมีประสบปัญหาแบบนั้นแบบนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศสถานทูตหรืออะไรต่างๆกระทรวงแรงงานเขาจะได้ไปดูแลกันได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ และการที่คุณพี่เนี่ยยายไหมเนี่ยนะคะ คืออันนี้เป็นงานอาสาสมัคร
ครับ
นั่นแปลว่าก็ต้องมีการเจียดเวลาส่วนหนึ่งในการที่จะอยู่กับครอบครัว
อืม
หรือว่ากิจวัตรประจำวันเนี่ย ถ้าหากว่าคนไทยที่นู่นมีปัญหา
ฮะ
ก็ต้องติดต่อมากับพี่เขาซึ่งเป็นอาสาสมัคร และเพื่อที่จะประสานงานช่วยเหลือ
ฮะ
นั่นแปลว่าหัวใจของพี่เขาเนี่ย
อืม
คือเป็นใจของคนที่มีจิตอาสาค่ะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคนไทยจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องชื่นชมนะคะ
ครับ คือกรณีของของคุณพี่ใยไหมเนี่ยนะฮะอันนี้
ค่ะ
อันนี้มาสะท้อนหลายเรื่องนะคุณนันทิยา คือหนึ่งเรื่องการที่คนไทยจะไปตั้งรกรากจะไปทำมาหากินในต่างแดนต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดปกติและมีมานานแล้ว
ค่ะ
นะเป็นเรื่องที่แต่ละคนก็จะมีวิถีของตัวเองแต่สิ่งที่คุณยายไหมแสดงออกคือความรักชาติรักบ้านรักเมืองรักในวิถีวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปอยู่ข้างนอกแล้วแบบประเทศฉันมันเฮงซวยจังเลย
แขวะประเทศตัวเอง
แล้วก็ไปทำช่อง YouTube แขวะด่าประเทศตัวเองมีเหมือนกันบางคน
อืมอืม ค่ะ
แต่คุณยายไหมไม่ใช่
ค่ะ
ใช้เงื่อนไขของการอยู่ต่างประเทศทำประโยชน์ให้กับประเทศให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ถึงบอกว่าคือการไปต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายนะหลายคนก็ไปมีครอบครัวมีญาติพี่น้องไปทำงานไปเรียนหนังสือ
ค่ะ อืม ใช่ เป็นโอกาสของแต่ละคนน่ะค่ะ
เออแต่ละคนก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับแต่ประเด็นคือว่าไปแล้วเรายังรู้สึกในความเป็นคนไทยของเราอะไรช่วยบ้านเมืองได้เราก็ช่วยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ต้องยกย่องชื่นชมกันนะครับ
ค่ะ